ทรงเปรียบปฏิจจสมุปบาทด้วยการขึ้นลงของน้ำทะเล ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อน้ำในมหาสมุทรขึ้นย่อมทำให้น้ำในแม่น้ำใหญ่ขึ้น เมื่อน้ำในแม่น้ำใหญ่ขึ้น ย่อมทำให้น้ำในแม่น้ำน้อยขึ้น เมื่อน้ำในแม่น้ำน้อยขึ้นย่อมทำให้ละหารใหญ่มีน้ำขึ้น เมื่อละหารใหญ่มีน้ำขึ้น ย่อมทำให้ละหารน้อยมีน้ำขึ้นฉันใด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น เมื่ออวิชชาเข้ามาย่อมทำให้สังขารทั้งหลายเข้ามา เมื่อสังขารทั้งหลายเข้ามาย่อมทำให้วิญญาณเข้ามา เมื่อวิญญาณเข้ามาย่อมทำให้นามรูปเข้ามา เมื่อนามรูปเข้ามาย่อมทำให้สลายตนะเข้ามา เมื่อสลายตนะเข้ามา ย่อมทำให้ผัสสะเข้ามา เมื่อผัสสะเข้ามาย่อมทำให้เวทนาเข้ามา เมื่อเวทนาเข้ามาย่อมทำให้ตัณหาเข้ามา เมื่อตัณหาเข้ามาย่อมทำให้อุปาทานเข้ามา เมื่ออุปาทานเข้ามาย่อมทำให้ภพเข้ามา เมื่อภพเข้ามาย่อมทำให้ชาติเข้ามา เมื่อชาติเข้ามาย่อมทำให้ชรามรณะเข้ามา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อน้ำในมหาสมุทรลงย่อมทำให้น้ำในแม่น้ำใหญ่ลดลง เมื่อน้ำในแม่น้ำใหญ่ลดลง ย่อมทำให้น้ำในแม่น้ำน้อยลดลง เมื่อน้ำในแม่น้ำน้อยลดลง ย่อมทำให้น้ำที่ละหารใหญ่ลดลง เมื่อน้ำที่ละหารใหญ่ลดลง ย่อมทำให้น้ำที่ละหารน้อยลดลงฉันใด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น เมื่ออวิชชาออกไปย่อมทำให้สังขารทั้งหลายออกไป เมื่อสังขารทั้งหลายออกไปย่อมทำให้วิญญาณออกไป เมื่อวิญญาณออกไปย่อมทำให้นามรูปออกไป เมื่อนามรูปออกไปย่อมทำให้สลายตนะออกไป เมื่อสลายตนะออกไปย่อมทำให้ผัสสะออกไป เมื่อผัสสะออกไปย่อมทำให้เวทนาออกไป เมื่อเวทนาออกไป ย่อมทำให้ตัณหาออกไป เมื่อตัณหาออกไปย่อมทำให้อุปาทานออกไป เมื่ออุปาทานออกไปย่อมทำให้ภพออกไป เมื่อภพออกไปย่อมทำให้ชาติออกไป เมื่อชาติออกไปย่อมทำให้ชรามรณะออกไป ดังนี้แล